ทีนี้มาดูเรื่องของบ้านน่าอยู่กันหน่อยดีกว่าค่ะ ครั้งนี้จะเป็นเรื่องของทาวน์เฮาส์ค่ะซึ่งถือว่าเป็นบ้านหลังแรกของใครหลาย
อืม
ๆ คน แล้วก็เป็นที่นิยมมาก ๆ นะคะ ทีนี้มันมีวิธีการในการเลือกทาวน์เฮาส์ตามหลักฮวงจุ้ยด้วย
โอ้
เลือกยังไงให้ดีเลือกยังไงให้อยู่แล้วเฮงแล้วปังนะคะ ติดตามได้ในสกู๊ปเรื่องบ้านน่าอยู่ค่ะ
เรื่องบ้านน่าอยู่ สนับสนุนโดย ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ทาวน์เฮาส์เป็นที่อยู่อาศัยที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยจะมีลักษณะที่เรียงติดกัน เราจะมีวิธีการในการเลือกซื้อทาวน์เฮาส์อย่างไร ไปถามอาจารย์คฑากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ การเลือกซื้อลักษณะของทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมหรือว่าบ้านที่อยู่อาศัยลักษณะสำคัญเลย อันที่หนึ่งเลย หน้าต้องกว้าง เพราะฉะนั้นดูก่อนว่าหน้ากว้างไหม สอง ทิศ ทิศหันที่ดีคือเหนือใต้นะฮะ ตะวันออกตะวันตกก็ใช้ได้สำหรับท่านที่มีรหัสชีวิตเป็นทิศตะวันออกตะวันตกนะฮะ แต่ว่าทิศเหนือใต้จะดีตรงไหน ตรงที่ว่าแสงแดดที่ส่องก็จะไม่ร้อนเกินไปในช่วงเช้าหรือในช่วงเย็นนั่นเองนะฮะ ต่อไปก็คือเรื่องของแสงสว่าง
ค่ะ
สำคัญมาก เพราะว่าทาวน์โฮมหรือว่าทาวน์เฮาส์ต้องระมัดระวังในเรื่องของบ้านที่มีกำแพงที่อาจจะติดกัน ก็จะส่งผลให้ทึบ เพราะฉะนั้นเวลาต่อเติมบ้าน เนื่องจากพื้นที่ใช้สอยในบ้านน้อย บางคนก็จะต่อข้างๆ ต่อข้างหน้าเป็นโรงรถ ต่อด้านหลังเป็นห้องครัว ก็จะส่งผลให้แสงจากพระอาทิตย์หรือแสงธรรมชาติเนี่ยเข้าสู่ตัวบ้านน้อย
ค่ะ
ส่งผลให้บ้านเนี่ยมืดทึบ ตรงนี้ก็ส่งพลังของชี่ที่ไม่ดีด้วย ก็ต้องระมัดระวังนะฮะ ฉะนั้นการต่อเติมอาจจะเลือกที่จะใช้ลักษณะของหลังคาที่โปร่งแสงในบางช่วง เพื่อป้องกันเรื่องของความมืดทึบ สอง เรื่องของการระบายอากาศ เพราะบางทีเนี่ยต่อเติมไปจนไม่มีการระบายอากาศที่ดี ก็จะส่งผลให้ห้องนั้นเนี่ยโดยเฉพาะห้องครัวเวลาทำอาหาร ต่อให้มีเครื่องดูดอากาศ เครื่องดูดควันแล้วเนี่ยก็ยังช่วยยาก เนื่องจากไม่มีลมธรรมชาติที่เข้ามา ตรงนี้เนี่ยต้องให้ความสำคัญ อันต่อไปก็คือเรื่องของกำแพง ถ้าบ้านไหนเนี่ยต่อเติมรั้วขึ้นไปสูงมากจนเกินไป ก็จะปิดทับพลังชี่ที่ดีได้ อันที่สาม บางครั้งเนี่ยอยู่ในบริเวณที่ดินที่มีความสูงที่ ไม่เท่ากัน เช่นมีพื้นที่ลาดเอียง
ค่ะ
หลังที่เตี้ยกว่าก็จะมีกำแพงที่ไม่เท่ากัน รวมไปถึงการต่อเติมบ้านที่สูงกว่า ก็อาจจะส่งผลกับตัวบ้านของเราได้ เวลาเราเลือกซื้อทาวน์โฮมเราก็ต้องดูบ้านด้านซ้ายด้านขวา บ้านด้านตรงข้ามเราด้วยนะฮะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือวิธีการเลือกซื้อทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมตามหลักของอาจารย์คฑาลองไปปรับใช้กันดูค่ะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของเรื่องบ้านน่าอยู่แล้วพบกันใหม่เสาร์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ขอเป็นส่วนหนึ่งในการมอบพื้นที่ความสุขให้กับทุกครอบครัวมีบ้านได้ง่ายขึ้นกับสินเชื่อบ้าน All Home สำหรับกู้ซื้อที่ดินพร้อมอาคารหรือห้องชุด ซื้อที่ดินเปล่าที่เป็นทรัพย์มือสองของธอส.ผ่อนสบายสูงสุด สี่สิบ ปี ด้วยอัตราดอกเบี้ยพิเศษ สำหรับลูกค้าสวัสดิการปีที่ หนึ่งถึงสาม เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี และลูกค้ารายย่อยปีที่ หนึ่งถึงสาม เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผู้ที่สนใจสามารถยื่นคำขอกู้และทำนิติกรรมภายใน สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศหรือ จี เอช Bank Call Center โทร ศูนย์สอง หกสี่ห้า เก้าพัน หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์และ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช